ไป พาเพื่อนๆ จอเวียนแสเด้อไงเนี่ย ไปค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาวหนังกลางแปลงแล้วก็เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาที่ บ้านเสม็ดนะคะเสม็ดโคกตาลเนาะ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์มากลางทุ่งนานะ มาชมหน่วยหนังทวีชัยโปรโมชั่นจันปลาสดนะคะ มาลงจอฉายในงานฌาปนกิจเนาะวันนี้ วันที่ 26 ธันวาคม 2564 นะคะเพื่อนๆทางหน่วยได้ตั้งจอเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ แม่ผึ้งเพิ่งมาถึง บ่าย 2 โมงกว่าๆเดินลัดทุ่งมาเลยทีเดียวนี่คือบ้านเจ้าภาพนะคะ ตั้งจออยู่กลางทุ่งนา รถ power รถเครื่องเสียงกำลังมาเนาะส่วนจอก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทวีชัยโปรโมชั่นจันประสดบุรีรัมย์เปอร์ ไม่ได้พบกันนานเลยนะคะสำหรับ หน่วยทวีชัย <laughs> หาทางเข้าก่อน เข้าตรงไหนเนี่ย มุด โอ้ น้ำรุลู นี่ ตรงนี้ก็เป็นที่ตั้ง power ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะลุงลินสวัสดีค่ะ <laughs> ลุงลิน <laughs> ลุงลินไปโน่น อาจารย์ต้องสวัสดีค่ะ ลุงลินสวัสดีค่ะ power กำลังมาลงนะคะ แดดร้อน นี่ ก็ ตู้ เป็นตู้เบสกระแทกข้างนะคะ จอ18 เมตร เนาะ ตู้อย่างก็ได้ลงเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะก็ เสียงกลางก็เสร็จแล้วเนาะ หน่วยทวีชัยตู้เบสก็จะข้างละ24 ใบนะคะ6 4 24เนาะ ไม่ได้เจอกันนานลืมนะคะ นี่นะคะตู้ ตู้ของทวีชัยนะคะเป็นแบรนด์นี้เนาะ เป็นเบสกระแทกข้างนะคะ สวย สวย เสียงกลาง1 2 3 4 5 6 7 8เสียงกลาง8ใบ ไม่มีฮอนนะคะทางทวีชัยไม่มีฮอน ข้างหลังก็เสร็จแล้วเนาะ ไม่มีคน บรรยากาศกลางทุ่งนาเลยนะคะ คนขับรถ <laughs> คนขับรถพาแม่ผึ้งอ้อมไปนู่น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  อ้อมไปถึงนู่น <laughs> หาทางเข้าไม่เจอ ก็เลยวนมาอีกทาง ก็ต่อสายตู้ลำโพงเสร็จเรียบร้อย <laughs> แม่ผึ้งพาเดินดูเนาะ แต่ก็ช่วงงานกลางคืนไม่ได้ อยู่ถึงนะคะเพราะว่าจะไปงานต่อ โอ้ยร้อน ไปดู power นะคะคุ้มพลังของทางหน่วยทวีชัยเนาะ ว่ามีอะไรบ้าง พระเนี่ยเจพระเนี่ยโจเหลือมานาง อู้ อันนี้ข้างหลัง
ข้างหลังก็ดูลุงลินต่อก่อนก็ได้
โอ้ดูลุงลินก่อนเนาะไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะลุงลิน้
โอ ย
สบายดีไหมคะ ติดเจริญเทอร์โบ 5,500
ถูกต้องนะฮะ
อันนี้ลุงทำอะไรอยู่คะ
ต่อสายครับ สายเบส
เก่งเนาะ
เก่งละตี
อย่าตัวผิดเด้อ
น้อยรับรองไม่มีการผิดแน่นอน
โอ้สุดยอด
อยากกินก็ไม่ดัง
<laughs>
วันนั้นนายที่ไปใช้บ้านใน บ้านนนสมบูรณ์นะที่ว่า แท่นมันดังข้างน่ะ
จ้ะ
3 ตัวเนาะ
ถือว่าดับ3ตัว
พวกเราก็พากันดูแต่หน่ายเครื่องปรุงเนาะ
<laughs>
ว่ามันเป็นอะไรเป็นอะไรที่ไหนได้ ไปเปิดดูตู้ลำโพงแหมแตกกระจายหมดแล้วมันตีกลับมา
หนูแทะนี่
ดูแต่อะไรก็พวกนี้มันเปิดไม่เป็น
อ๋อ
แม่เล็กมันแตกเลยแหละไม่ได้เคลื่อนหรอกแตกเลย หมดไป3แท่นเลยโอ้ย
เดี๋ยวไทยมันตีย้อน ไว้กลับเนี่ยนะ
ก็แม่เห
แม่เล็กบอลเจ๊เจ๊ปั๊บ
ล็กมันแตกปุ๊บ
เจ๊
ไว้มันไม่ขาด
ถ้าจุลเนียปะ
แล้วแม่เหล็กมันหล่นมาปุ๊บมันหนีบปุ๊บ
ไว้บรขยายปะนะ
มันวิ่งมาเลย
ยังใส่ลำโพงจุลเนียเนาะ
อืม
นั่นแหละ
เล็กเนี่ย
เราก็โทษแต่ไอ้นู้นหาว่าไอ้นู้นก็กุ๊กกิ๊กแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรสักอย่างเลยเป็นเพราะไอ้นี่ทั้งหมดเลย
แล้วก็ดูสเต็ปแต่ใส่ลำโพงลงใช้ไม่ทั่ว
โอ้ย
อย่างหยับ
แต่นี่ก็ยังมีอยู่อีกประมาณ 2-3 ตัวเนี่ยยังไม่ได้ถอดออก
ไปตัดเรื่องรถตัด
อืม
ไอ้ตัวนั่นเลย
จ้ะ ประดิษฐ์จะ8
เรา
8แท่นนะคะ
แท่น
ละครั้ง
ไอ้ข้างบนนะสีแท่นอะไร
ตู้เทหรอ
อันนั้นวอเทค
มันเทแต่
5,000
อ๋อนี่
เสียงกลางจ้ะ
เท
จ้ะ
พอแต่ ភ្លើង
ไอ้ข้าง
แล้วก็
ខាង នេះ
บนมันเสียงแหลม
เสียงแหลม
ទូទៅ ធ្វើការខ្លាំង វឺត នេះ មកនឹងវិល
L 2004
อืม
2แท่น
មួយទៀតទូជានេះចេះ
ผมไม่ถูกลอตเตอรี่ผมจะเอาอันนี้อีกสัก2แท่น
อืม
ยังซื้อลอตเตอรี่ไม่ถูกสักที
ซื้อเหมาเล่มเลย
โอ้ย ลอตเตอรี่มันแพงทุกวันเนี่ยซื้อไม่ถูกอีก
เพลงเลย หนูซื้อ4 ใบยังไม่ถูกเลยไม่เฉียดแม้แต่ตัวเดียว
มาจากนั้นทวันโบ
จะมาจากบ้านเลย จะไปนันทวันบ้านไทร
ตอนเย็นใช่ไหม
จ้ะ
ใส่นะ
จ้ะ
บ้านไทรหรือบ้านโน่นอะไรโน่น
นนสวรรค์ตำบลบ้านไทรน่ะ
โน่นสวรรค์
เมื่อคืนก็นันทวันที่นู่น ไอ้บ้านกระสัง
สัง กระสังเมื่อคืนกระสัง
จ้ะ นั่นแหละ คนเยอะอยู่
โอ้ยนันทวันเขาแน่นอนของ
เป็นวัดเปีย โกง โอ้ มัดเป็นวัดนั่นก็ได้เต็ม วัดลือเต้นไปมุดจอไม่ได้เต้น โดยเต้นเต้น
ก็คลิปนี้เดี๋ยวแม่พึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะว่า ไม่ได้อยู่ถึงงานกลางคืนเนาะก็จะไปงานต่อเหมือนเดิมนะคะก็แม่พึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ